สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Biker Nut ที วี วันนี้จะพามาเล่นเกม Darkest Dungeon เป็นเกมที่ทาง Epic แจกฟรีในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ แจกวันเดียวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นให้ ทุกคนดูกัน โอเค เรามาอยู่ที่ตัวเกม ตัวเกมเมื่อเข้าหน้ามามันก็จะมีให้เรากดสร้างนี่เลยครับ เป็นระดับ ระดับสว่าง มืดปานกลาง มืดมิด มันก็เป็นง่ายปานกลางแล้วก็ยากนั่นเอง โอเค อันนี้ผมได้เลือกไว้แล้ว ผมก็จะเข้าไปในตัวเกมกันเลย
I remember days when the sun shone
โอเค อันนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับ
and laughter could be heard from the tavern.
Darkest Dungeon คือเกมแนว อาร์ พี จี แบบผสมกันเล่นในรูปแบบ roguelike สุดท้าย สุดท้าทายที่มาพร้อมกับสไตล์โกธิก ซึ่งเกี่ยวข้องกับความตึงเครียดทางจิตใจของผู้ผจญภัยนั่นเอง เขาจะให้เราเกณฑ์คน ผู้เล่นมาฝึกฝน และนำทีมฮีโร่ที่มีจุดอ่อนลุยไปยังป่าประหลาด ทุ่งที่ถูกลืมนั่นเอง โอเค อันนี้เมืองของเรานะครับ คุณจะไม่ได้ต่อสู้กับศัตรูเหนือจินตนาการเท่านั้น แต่ต้องสู้กับความตึงเครียด ความหิวโหย โรคภัย และความมืดมิดที่คืบคลานเข้ามาอยู่เสมอ โอเค เกมนี้มันก็จะให้เรามี debuff ติดมาตอนเราลง dungeon ความกลัวอะไรพวกนี้เราก็ต้องมาส่งพวกอัศวินพวกนี้มาเพื่อล้าง debuff ต่างๆ มันก็จะมีค่า status บอกนะครับ โอเค อันนี้เราก็จะมาลองเล่นกันเลยดีกว่า มันจะเครียดจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า อันนี้นี่ไงครับ พวกติดตั้ง อันนี้อันนี้ยังล็อกอยู่ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันให้ชมกันเลย เกมแจกฟรีก็ต้องโหลดมาเก็บไว้ Epic Games นะครับ ก็รอนี่ ตอนนี้เรามีพวกอยู่แค่นี้ โอเค เราไปลุย dungeon กัน กดตรงนี้เลยครับ ลุย dungeon ไป ลุย
A mecca of madness and morbidity. Your work begins.
นี่เราก็เลือกด่านนี้ ก่อนเอาลง ชึบ โอเค ไป
The cost of preparedness, measured now in gold, later
ซื้อของ ผู้อันนี้ต้องใช้เหมือนกับว่าพวกเก็บซากแล้วมีถ้าใช้มือเก็บเลือดเราจะลด
in blood.
แต่ถ้ามีของชิ้นนี้มันก็จะ ป้องกันไม่ให้เลือดเราลดด้วย โอเค เอาแคมป์ไฟไปด้วยติดไป สักสองอัน โอเค ลุยกันเลยดีกว่า บ้ายตังผมหมดละ เรามาดูการเล่นกันเลยดีกว่าครับ เกมนี้ก็เปิดมาหลายปีแล้ว แต่ทาง Epic เอามาแจกฟรีในวันนี้ โอเค แนวเกมก็จะเป็นแบบ สอง ดี Turn Based ผลัดกันโจมตีนะครับ แต่ก็จะมี skill มีสถานะ status อะไรมากมายให้เราเล่นเลย โอเค เราก็เดินไปเลยดีกว่า ดูใช่ไหม นี่ไงดาบมันก็จะขึ้นมา เราต้องผ่าไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นจบไหม ถ้าเล่นจบคลิปนี้น่าจะยาว โอเค นั้นผมจะเล่นดู นี่คบเพลิงเห็นไหม จะมีไฟ เมื่อเราเดินมันก็จะลดลงเรื่อยๆ มันคือ นี่ครับ ตอนนี้จะทำให้เราเก่งขึ้นเพราะไฟยังติดอยู่นั่นเอง สีขาวนี่เป็นค่าความกลัวของเราฮีโร่นะครับ ไป นี่ไงเจอแล้ว โอเค ตัวนี้โจมตีก่อน มันก็จะมีเขียนค่า status ของศัตรูนี่การ stun สิบ กัน blind กัน move สิบเปอร์เซ็นต์ debuff สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือมันกัน การ stun แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราสามารถ stun ได้ อันนี้ก็คือสีแดงที่เป็นติดติดกันด้านล่างนี้ผมน่าจะแบบดีโดนต่อโดนสองตัวที่อยู่ต่อเนื่องกัน โอเค อันนี้ อ๋อ นี่มันจะบอกจุดตำแหน่งที่สามารถโจมตีได้ คือมันจะมีสี่ ปาร์ตี้หนึ่งจะมีสี่คนเนี่ยมันเราจะโจมตีคนที่สอง สาม สี่ได้จุดแดงๆ โอเค skill นี้จะใช้ได้เมื่อเราอยู่ตำแหน่งที่สอง สาม สี่นั่นเอง ถ้าเราอยู่ข้างหน้าเราจะใช้ skill นี้ไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม หลังสุดจะใช้ไม่ได้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นชุดป้องกัน มันก็จะมีเปลี่ยนชุดป้องกันนะครับ Move คือให้เราเดินสลับตำแหน่งกับเพื่อนได้ เพราะว่าบางที monster มันก็จะมี skill ที่ทำให้เรากระเด็นไปข้างหลัง หรือว่าดึงเรามาข้างหน้า โอเคนะเราก็จะโจมตีด้วยท่านี้ไปก่อน ยิงไปเลย เต็มเต็ม เฮ้ยอีกรา นี่ไง ท่านี้ เหมือนว่า monster มันจะป้องกัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นเราใช้ไม่ได้ เราใช้ท่านี้แล้วกัน stun ติดไหม ติดด้วย โอเค ต่อไปตัวนี้ โอ้โห หลบ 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 เป็นไง buff buff เสร็จ นี่ อันนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นสาย heal นะครับ นี่ไง อันนี้ stun โอเค ใช้ท่านี้ stun ไหม ติดด้วย สวย โอเค อันนี้เป็นอัศวิน ทำ damage เราก็จะ อันนี้ damage โอเค อันนี้แล้วกัน ตัวนี้เลยเก้าตาย
Begone, fiend!
โอเค ตัวนี้ติด stun อยู่นะครับ การโจมตีอะไรก็วางแผนดีๆนะครับ เพราะเกมมันก็บอกแล้ว เกมแห่งความเครียด โอเค อันนี้มัน อันนี้เราไม่ได้ต้องใช้ skill นี้ใส่ไป stun อีกรอบหนึ่ง โอเค ไม่ได้โจมตีเราแล้ว เจ้ากะโหลก นี่ไง โอ เค
Executed with impunity.
ผ่าน แล้วก็กดเก็บของ นี่ได้ตังมาพันห้า พันห้าสิบ นี่เราก็เปิดกล่องได้ด้วยกด W ใช่ไหม นี่ไงเราก็กดเก็บเลย ถึงภาพจะธรรมดาแต่เนื้อหาเกมนี่ใช้ได้เลยนะครับ โอเค ไปที่ด่านต่อไป เข้ามาแล้วไฟดับยังเจ็ดเจ็ดสิบเราเดินเราเดินมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
Even the cold stone seems bent on preventing passage.
นี่ไง นี่ครับ ถ้า เราใช้มือขุดเราจะเลือดลด หรืออาจจะติด debuff หรือเปล่านะ โอเค นั้นเราจะใช้พลั่วเราซื้อมาแล้วนี่ นี่ไงเราก็ขุด เพื่อจะเดินต่อไป เฮ้ย นี่ไงค่าความเครียดมันขึ้น โอ้โห สามตัว โอเค อันนี้ ใช้ท่านี้เลยแล้วกัน เฮ้ย มันหลบหมดเลย ลืมดู ลืมเช็คสถานะ นี่แหละครับ พลาดเลย อันนี้ โอเค อันนี้ อ๋อ อันนี้ได้นี่ ใช่ไหม อันนี้โจมตีไม่ได้ ชึบ สตันร้อยเปอร์เซ็นต์ สตันเจ้าตัวนี้ก่อน เรียบร้อย สวยงาม หนึ่ง turn แล้วก็อันนี้ก็ stun เหมือนกัน อันนี้ อันนี้ตีแรงแน่เลย stun ก่อน อีกหนึ่ง turn สวยงาม โอเค นักดาบแล้ว อันนี้ก็ stun เหมือนกัน โอเค นี่ไงตีแล้วก็ stun ไป ติดไหม ติดด้วย โอเค ศัตรูไม่สามารถโจมตีเราได้ใน turn นี้ โอเค แล้วก็เออนี่ เรายิงแค่ตัวที่สอง นี่ไงโดนหมดเลย สวยงาม เฮ้ย มันตีเราได้แล้วเนี่ย เฮ้ยโดนจับแล้วดึงไหม ไม่ไม่ไม่ โอเค เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ต้องข้างหน้า ข้างหลัง นี่แล้วกัน นี่ก็ข้างหลัง โอเคใช้นี้ได้ อันนี้มัน แต่มันป้องกันเลือดไหลอะ ไม่ได้ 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 โอเคนั้นเราก็จัดการตัวหลังก่อน ไม่โดนงานเข้าแล้ว ศูนย์ สตันไหม ไม่ ป้องกัน นั้นเราก็เชือดเลย ก่อน โอ้ทำไมมันหลบได้เก่งจัง โดนแล้วเรา โอ้ยโดนตีแล้ว มาดิ หลบสิครับ โอเค หลบอีกแล้ว ไม่นะ ตีไม่โดน นี่ไงท่านี้มันจะผลักเรา โอ้โห ไปอยู่ข้างหลังเลย โอ้ความเครียดมาเลย โอเค เราใช้ปืนยิงได้ละ เออเราต้องจัดไปก่อนตัวหนึ่งแล้วกัน
Continue the onslaught.
โอเค
Destroy them all.
เพื่อ ก็ อันนี้มีสตันได้ไหม มันกันสตัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราฮิวแล้วกัน โอเค อันนี้ ใส่ก่อน โอเค สวยงาม เอ้า มันไปตีซากศพ โอเค เพื่อโดนจับ โอ้โห นี่ไงโดนแล้ว ติดไหม ติดสตันไป นี่นะเรียบร้อย
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
เพื่อเราโดน ตี โอ้ยขีสิบแปด
Back to the pit.
นี่ได้พั่วมาด้วยสวย
These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten.
บาย โอเค แล้วก็ไปที่จุดนี้ต่อ ไป เฮ้ย อันนี้มีของให้เก็บครับ กด จะได้อะไรมั่ง โอเค ไปต่อ อ๋อ เพราะในแมปมันก็บอกว่าไฟจะดับ นี่ไงเราเติมครบเพลิงใช่ไหม โอ้ เฮ้ย จัดการด้านหลังก่อน สวย อันนี้มัน กันสถานะเลือดออกทุกตัวเลย สตันไว้ก่อนเลยตัวธนูนี่โอเค เหลือดาบใช่ไหม สตันไปอีกทีสิได้ไหมติดไหม โอเค สวยงาม โอเค ได้เวลาทำ damage
Their formation is broken.
จัดการก่อนเลย ธนูเนี่ย
Maintain the offensive.
เพื่อ โอเค บัฟบัฟบัฟ มาใส่ไปสตันไหมติดด้วยโอเค นี่นะ เล่นเจ้าก่อนแหละสตันไปอุ้ยป้องกันสตัน เชือบเลยนักดาบ เฮ้ยกันกันอันนี้ผมเล่นระดับปานกลางนะครับ มันเลยไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นี่นะอุ้ยมิดมิดหลบหลบหลบ ตายซะไม่ตายสตันไหมโอ้ทำการสตันดีจัง เชือดเลยโอเค
Confidence surges as the enemy crumbles.
เชือดเลยโอเค
Another abomination cleansed from our lands.
เก็บของ ไป เฮ้ยมัน ตรงนี้มันทำอะไรได้ โอเค เฮ้ยเราต้องไปทางนี้ดิ กลับไม่ได้เหรอ มันมีของอะ หรือว่าเราต้องผ่านก่อน เฮ้ยติดแท็บติดกับดัก
Watch your step.
มันมีกับดักด้วย โอ้โอเค อันนี้ทำอะไรอ่ะ เอาให้ไปได้เลย โอเค เราจะไปเก็บของตรงนี้ก่อนนะครับ โดนอีกแล้ว โอเค โอเค โอ้มืดไม่ได้เอายามาแล้วด้วย ไม่โดนสวยแล้ว นี่นะโดนไปเลย สตันเจ้าตัวนี้ก่อน damage มันน่าจะแรง โอเคแล้วก็ เอ้าโห stun ยังหลบได้อะไร โดนแค่หนึ่งผลักไหม ความกลัว เพื่อเจ็ดโอ้แรงอยู่นะ โอเคติดไหม โอเค อันนี้ต้องฮิวก่อนละ อืมโดนอีกแล้ว คืออารมณ์โอ้โห จะผ่านไหมเนี่ย นี่นะคีไปเก้าสวยติดสตัน วิโดนผลักโดนผลักโอเค นี่นะนี่นะ
Press this advantage. Give them no quarter.
เพื่อมันป้องกันพิษ เฮ้ยโดนเพื่อนโดน แรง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 อยู่ เฮ้ยหลบโหจะสตันซะหน่อย โอเค เพื่อฮิวไม่ได้ก็ นี่แน่โดนไหม โอเค กัน damage ไว้ก่อน นี่นะโดนไหม เรียบร้อยเดี๋ยวหนึ่งคน จัดการ เชือกเรียบร้อยผ่าน
As victories mount, so too will resistance.
โอเคไป ได้เลย ได้กุญแจ โอเค
And now,
วิไฟดับ
the darkness holds dominion,
สวยละ ไม่มีคบเพลิงด้วย
black as death.
อันนี้ มันจะหาคบเพลิงจากไหน
Ornaments, neatly ordered, lovingly admired.
ถ้ามืดเราจะสู้ยาก โอเค ใกล้จะจบด่านแล้ว เกมนี้ก็มี ดี แอล ซี ออกมาเยอะแล้วนะครับ เฮ้ยเจอของครบไฟได้เถอะ
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
ไม่ใช่คบไฟ โอ้โห ไม่นะ ความเครียด เกิดขึ้น
There can be no hope in this hell. No hope at all.
ทำไงล่ะเนี่ยตอนนี้ ช่วยได้ไหม กดไปแล้วด้วย โอเค เอาผ่านแล้วเนี่ย Return โอเค กลับบ้าน เป็นไงครับเกมนี้น่าเล่นไหมครับ เป็นเกมวางแผนที่ดีเลยนะครับ โอเค อันนี้ได้ของกลับบ้าน ชึบ เปิดดู โอ้ ติด debuff อะไรมา ติด debuff อะไรมา
Curiosity, interest, and obsession.
โอเค อันนี้
Mile markers on my road to damnation.
ก็ให้เราปึ๊บ นี่ไง
The cobwebs have been dusted, the pews set straight.
มันเครียด โอเค ไว้นี่
The Abbey calls to the faithful.
ก็ โอเค อันนี้เพื่อนก็จะทำงานอยู่นี่ เพื่อลดความเครียดนั่นเอง เป็นไงครับเกมนี้น่าเล่นไหมครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อย่าลืมไปโหลดเกมฟรีใน Epic Games นะครับ ช่วงนี้กำลังลดกำลังแลกแจกแถมมีเกมฟรีให้เล่นวันละ ให้เราโหลดกันวันละหนึ่งเกมเลย เพื่อนๆก็ไปดูกันนะครับ ว่าเกมพรุ่งนี้จะเป็นเกมอะไร โอเค ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ